สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญพัดยศหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือเป็นเหรียญเนื้อทองแดงออกปีพ.ศ. 2500 จังหวัดสมุทรสาครนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมถ้าเหรียญสวยๆนะครับผมเนื้อทองแดงกระไหลทองเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับผมเหรียญสวยๆเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางเลยนะราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูบริเวณตรงเส้นลวดตัวพอพานนะบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวพอพานบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วบริเวณตรงปลายเนี่ยเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดหนานะแต่ตรงนี้จะบางลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงริมฝีปากท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะจะมีขีดนาๆนะครับผมเป็นแนวนอนเป็นขีดสั้นๆลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงริมฝีปากท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีขีดหนาๆนะครับผมเป็นขีดสั้นๆแนวนอนลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่2ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นขีดนูนๆนะครับผมสั้นลักษณะแบบนี้นะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางฝั่งขวานะบริเวณตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับผมบางๆนะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับบางคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมด้านในเส้นลวดเนี่ยจะมีก้อนนะครับผมกลมๆนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะบริเวณตรงนี้ด้านในเส้นลวดเนี่ยจะมีก้อนกลมๆนะครับผมนูนคมขึ้นมานะครับผมซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นก้อนนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดสระโอเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมติดกับเส้นลวดจีวรลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดสระโอบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมคมนูนขึ้นมานะครับผมติดกับเส้นลวดจีวรลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจะจำให้แม่นนะลักษณะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นผิวเหรียญนะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมพื้นด้านในเนี่ยถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยก็จะเป็นเสี้ยนนะครับผมแนวตรงลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะเฉียงล่างฝั่งซ้ายเห็นไหมครับผมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมล่างฝั่งขวานะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะถ้าเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองเต็มๆเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระบริเวณใบหน้าองค์พระนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดลำตัวองค์พระเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้าในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงเส้นลวดอักขระมุมด้านบนตรงกลางนะบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกแนวเฉียงขึ้นไปฝั่งซ้ายลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้เห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกหนาๆนะครับผมเป็นแนวเฉียงขึ้นไปนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแนวนอนนะครับผมเป็นเส้นลวดสั้นๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะเป็นเส้นลวดสั้นๆนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะจะเป็นขีดสั้นๆหนาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางนะบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกแนวเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะเป็นเส้นลวดบางนะครับผมยาวลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมแนวเฉียงขึ้นไปนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดนะครับยาวนะครับผมเฉียงขึ้นไปบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมเป็นแนวนอนนะยาวลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะยาวลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับบางนะครับผมแตกนะครับเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวสอสลานะตรงเส้นลวดตัวสอสลาเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับบางนะเป็นแนวเฉียงยาวลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวสอสลานะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะยาวนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นผิวเหรียญนะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นผิวเหรียญเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะเฉียงล่างฝั่งซ้ายลักษณะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะมุมล่างนะครับผมฝั่งขวา เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะถ้าเหรียญเนื้อทองแดงสวยๆเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะเส้นลวดอักขระมุมตรงกลางนะเห็นไหมครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณามุมด้านหลังของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระมุมล่างตรงกลางนะครับผมเห็นไหมเส้นลวดเนี่ยจะหนาคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะด้านข้างเนี่ยจะเป็นข้างตัดนะครับผมโบราณลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเหรียญจะผ่านการใช้งานมานิดหน่อยนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะมุมล่างฝั่งซ้ายตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะค่อนข้างที่จะบางนะครับผมถ้าเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองเต็มๆเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินนะเหรียญสวยๆเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางเลยนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะมุมล่างตรงกลางฝั่งขวาแล้วนะครับการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ